สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ก็จะมาสรุปบนล่าง เลขรัฐบาลไทยเราครับ งวดประจำวันที่ 16 กันยายนครับ อันนี้เป็นแนวทางครับ ก็ สรุปเอาหลายสูตรที่ว่าเข้าต่อเนื่องครับ มาสรุปให้ทุกท่านได้ ดูกัน มันมีสูตรมั่ว ที่เข้าต่อเนื่อง ก็9 งวดนี่ สูตรมั่ว9 งวดนี่ก็หลุดไปแค่ งวดเดียวครับ ถือว่าเข้า8 งวดเหมือนกัน ส่วนปักหมุดก็หลุดไปงวดเดียวครับ8 งวดเหมือนกัน ผมจะเอา2 สูตรนี่นะครับ แล้วก็สูตร ปลาตะเพียน สูตรเลขเด่นปลาตะเพียน เพราะเลขเด่นปลาตะเพียน2 ตัวมันจะมาตัวหนึ่งข้างบน ก็สรุปให้ดูเลยครับ ผมจะเอา3 ตัวบนก่อน3 ตัวบน3 ตัวบน ก็จะเน้นไปที่8 6 7 8 6 1ถามว่าหลักร้อยเอามาจากไหน แล้วก็7 6 1 7 6 7เพราะว่าสูตรมั่วกับสูตร ปักหมุดนี่เลขมันตรงกันแล้วก็หลัก10บนก็มี6 ส่วนหลักร้อยผมก็เอามาจากสูตรนี่แหละครับ สูตรปลาตะเพียน มันจะมีเลข3ตัวนี่ครับ เนี่ย870เนี่ย3ตัวจะมาหลักร้อยตัวหนึ่งสำหรับสูตรปลาตะเพียน เดี๋ยวผมจะย้อนไปให้ดูก่อน ว่าหลักร้อยมายังไง ถือว่าหลักร้อยตรงนี้มันเข้าดีครับ สูตรปลาตะเพียนสูตรนี้ เราเริ่มจาก336ใช่ไหม เนี่ยครับ มันมี6 3 4 3ตัวตรงเนี้ยมันจะมาหลักร้อยอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย ได้เลข3ก็ออกไปที่36งวดนี้ได้078ก็มาที่0อยู่หลักร้อยเหมือนกัน งวดนี้ออกอะไรครับ867ก็ได้8เห็นไหม078ก็มา8 8ก็อยู่หลักร้อยอีก งวดที่ออก606ก็ได้967ก็มา6หลักร้อย สูตรปลาตะเพียนนี่มาได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ แล้ว งวด16กันยาครับก็จะได้0.078นี่ครับ จะได้เลข078สำหรับหลักร้อยนะ ก็เลยเป็นที่มาของ867 861 761 767ถ้าเราเพิ่ม0ไปอีกตัวหนึ่ง มันก็จะ ไม่รู้ว่ามันจะเยอะไปหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่ว่า เรากันไว้ก็ดีแล้วก็061อันนี้จะกันไว้ครับ เพราะหลักร้อย3ตัวมันมาตัวหนึ่ง078แล้ว2ตัว เด่น2ตัวบนก็คือ1กับ7ผมจะให้เด่น7เลยครับ สำหรับบนนี่จะเด่น1กับ7เลย2ตัว ถ้า2ตัวบนก็จะได้แค่2คู่ครับ6 7แล้วก็6 1แค่นี้พอครับ เลขถ้ามันจะออกมันก็คือออก แต่ถ้ามันไม่ออกมันก็คือไม่ออก นี่สำหรับบนครับ ส่วนล่าง 2ตัวล่างครับ ส่วน2ตัวล่าง ก็ จะเป็นเลขนี้ครับ25 27 47แล้วก็45เด่น7กับ9ครับ ข้างล่าง แล้วก็ เพิ่ม41ไปตัวหนึ่งครับ สำหรับล่างอันนี้ก็41ไปตัวหนึ่ง เพราะว่ามันมี1กับ1กับ7อยู่ข้างบน ถ้าท่านซื้อเลขก็ ให้กลับด้วยครับเพราะว่าเลขบางครั้งมันก็จะออกกลับ ถ้ามันออกตรงๆมันคือตรงๆแต่ว่าเรากลับไปหน่อยก็ดีเหมือนกันครับ คลิปนี้ก็เอาสรุป บนล่างงวดประจำวันที่16 กันยายน 2567 มาฝากทุกๆท่านแค่นี้ครับเดี๋ยวรอผลครับ ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ ขอให้ร่ำรวยทุกๆคนครับขอบคุณครับ